การทำบุญวันอาสาฬหบูชาที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นไปด้วยความคึกคัก พ่อแม่ผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานไปทำบุญที่วัดต่างๆ โดยเฉพาะวัดนครสวรรค์พระอารามหลวง มีประชาชนทำบุญใส่บาตรและฟังเทศน์ ประชาชนที่มาทำบุญบอกว่าในช่วงวันหยุดอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาเป็นวันพระใหญ่อีกวันหนึ่ง และในช่วงเทศกาลดังกล่าวมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน จึงถือโอกาสพาครอบครัวมาทำบุญกัน และยังเป็นวันครอบครัววันรวมครอบครัวอีกด้วยค่ะ ที่จังหวัดพะเยาประชาชนเดินทางไปทำบุญที่วัดเกิดอำเภอดอกคำใต้ นำอาหารคาวหวานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับ ที่ชาวล้านนาเรียกว่าตานขันข้าววันเข้าพรรษา เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่ช่วงสายจะมีการฟังพระธรรมเทศนา ส่วนช่วงเย็นก็จะมีประเพณีเวียนเทียนวันเข้าพรรษา เช่นเดียวกับประชาชนในจังหวัดสงขลานำข้าวสารอาหารแห้งและอาหารคาวหวาน ร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์10 รูปที่วัดเลียบเพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศบุญกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ที่วัดแช่มอุทิศ หลวงพ่อร้อยปี อำเภอเมืองสงขลา นายโชตินรินทร์ขออภัยค่ะ นายโชตินรินทร์เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีหล่อและถวายเทียนพรรษาจำนวน 100 วัด เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา โดยมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมจำนวนมาก เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เสริมสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว ที่สุรินทร์นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ เข้าร่วมงานทำบุญตักบาตรบนหลังช้างสุรินทร์ โดยมีพระสงฆ์สามเณร 64 รูป นั่งรับบิณฑบาตบนหลังช้าง 64 เชือก ซึ่งเป็นแห่งเดียวในโลกที่จัดกิจกรรมนี้ ในงานมหกรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาตรพระบนหลังช้าง ประจำปี 2568 ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากคณะทัวร์จากทุกภูมิภาค ส่งผลให้สถานประกอบการโรงแรมร้านค้าร้านอาหารมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิม ส่วนที่อุบลราชธานีวันนี้เป็นวันแรกของการแห่ต้นเทียนพรรษาในงาน 124 ปี งานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2568 วิจิตรศรีศิลป์ถิ่นไทยดี ปีนี้มีต้นเทียนส่งประกวด 44 ต้น ลดลงจากปีก่อนที่มีกว่า 50 ต้นค่ะ สาเหตุก็เนื่องมาจากสภาพเศรษฐกิจที่ซบเซา ทำให้คุ้มวัดหลายแห่งไม่ส่งต้นเทียนเข้าร่วมประกวด ที่นครราชสีมา นักท่องเที่ยวเดินทางมาชมขบวนแห่เทียนของอำเภอโชคชัยและอำเภอพิมาย พร้อมกับถ่ายภาพเทียนรูปหล่อพลโทบุญสินพาดกลาง หรือว่าบิ๊กกุ้งแม่ทัพภาคที่ 2 กันอย่างคึกคักค่ะ ขบวนเทียนจากคุ้มวัดต่างๆ เตรียมเข้าร่วมประกวดในวันพรุ่งนี้เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรม รวมทั้งกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจเมืองโคราช ที่ขอนแก่น มีการประกอบพิธีห่มผ้าฤดูฝน พระธาตุขามแก่น วัดเจติยภูมิ เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ซึ่งก่อนหน้านี้ทางวัดได้จัดทำโครงการบูรณะพระธาตุขามแก่น พุทธศาสนิกชนร่วมกันทำบุญ การบูรณะครั้งนี้จึงไม่เพียงเป็นการฟื้นความงามให้กับองค์พระธาตุขามแก่น แต่ยังเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาช่างโบราณ ซึ่งเป็นการลงรักน้ำเกลี้ยงผสมสมุก เคลือบผิวองค์พระธาตุให้คงทน เป็นขั้นตอนที่ทำได้ยากก่อนที่จะปิดแผ่นทองคำเปลวแท้ค่ะ